สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ รอบจัดส่งนะครับ คุณพ่ออุดมนะครับ ตำบลน้ำปลีกนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนะครับ ในการจัดส่งคราดติดรถไถพร้อมใช้งานนะครับ คุณพ่อเราเฝ้าใส่งานเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดเฝ้าใส่งานก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ คุณพ่อเอาไปใส่รถในส่วนของรถไถคูโบต้า แอล สามสิบสี่ สามสิบสี่แรงนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับเข้าจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านคุณพ่อแล้ว ผมจะถ่ายรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งอีกเนาะครับว่า อ่าในการใส่คราดของเฮาเนาะครับเฮ็ดงาน อ่ามันเป็นยังไงมันเรียบดีบ่นะครับเนาะเดี๋ยวไปฮอดอ่าบ้านคุณพ่อผมจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะไปกันเลยครับอำนาจเจริญครับ ครับตอนนี้เฮาก็เดินทางมาใกล้จะฮอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อ่าบ้านลูกค้าบ้านคำสร้างบ่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัด อ่า อำนาจเจริญนะครับผม อ่าเดี๋ยวใกล้จะฮอดบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปฮอดบ้านลูกค้า จะถ่ายรีวิว ลงในช่องให้พี่เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ว่าคราดติดรถไถนะครับ แบรนด์ เอ็ม สอเจริญการช่างของเรานะครับ ว่าสิคราดแตกดีบอตีดินแตกดีบอนะครับเนาะ สำหรับในการ จัดทรงเขาก็จะติดแล้วก็ทดลองให้ลูกค้าเบิ่งเลยนะครับว่า คราดของเรา คราดของเฮานี่เฮ็ดงานได้ ดีบอนะครับ แล้วก็การปรับผานการปรับตั้งผาน ในการติดคราดเฮาก็ต้องปรับตั้งไม่นะครับ จากปกติที่เฮาไถหน้าหุดนะครับ หรือว่าไถไถหน้ารอบแรกนะครับเนาะ ในการติดตั้งคราดเฮาก็ต้อง ปังตั้งผานใหม่นะครับเนาะตั้งผานโดยให้ให้มันลงเสมอกันนะครับ ในการไถหน้าวานเฮาก็ต้องตั้ง ในส่วนของผานใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ้ง ในส่วนของรีวิวกันเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ เข้าบ้านลูกค้าแล้วครับนะครับเนาะเดี๋ยวไปฮอดบ้านลูกค้าจะถ่ายให้เบิ้งอีกครับ ตอนนี้เฮาก็ ฮอดบ้านคุณพ่อแล้วครับ ครับ เป็นรถไถนะครับคูโบต้านะครับ แอล สามสิบหก นะครับ นี่ครับ ฮอดบ้านลูกค้าแล้วครับ อยู่จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ชื่อคุณพ่อเราอยู่อำเภอครับตอนนี้เนาะเพื่อนให้หลานพามานะครับ พามาหน้า นี่ครับเจ้าคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะได้ รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งเนาะครับ ว่า ในการติดคราดของเฮานะครับ แบรนด์สอเจริญการช่างของเรานะครับ ว่าคราดแล้วมันสิตีดินแตกดีบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยครับ ไปครับตอนนี้เขาก็จะ ไปลองนะครับสำหรับคาดติดรถไถของเขาครับ ติดตั้งเจ้าคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเราจะหาหม่องร่องแหละครับ ในการตัดทรงข้างนี้นะครับ แล้วเราก็จะติดตั้งให้เบิ้งนะครับเนาะแล้วก็ลูกค้าไถเบิ้งนะครับ เขาสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้สี่ตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตมหรือว่าหน้าแห้งนะครับ ก็สามารถปรับได้ อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับ หาลง นะ นี่ครับ ตอนนี้เขาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองนะครับ ในการจัดส่งขาดนะครับ แบรนด์ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เป็นรถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ครับเบื้องจากลักษณะการกดแล้วครับ ดินค่อนข้าง แตกดีเนาะครับพี่น้อง ครับตอนนี้เขาก็อยู่ในส่วนของการจัดส่งขาดนะครับ นะครับได้รับการปรับผานใหม่แล้วนะครับ ปรับให้มันกดเสมอกันเนาะครับ พี่น้องในการไถวาน ครับ ครับตอนนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ ในการจัดส่งคาดติดผานพวนนะครับ เจ้าคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้คาดตรงรุ่นแบบนี้นะครับ โทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ช่างเอ็ม สเจริญการช่างได้เลยนะครับ สามารถปรับระดับได้สี่ตำแหน่งครับผม ว่าจะกดหน่อยหรือกดหลายนะครับ ก็สามารถปรับได้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องไกลๆครับในลักษณะการกดของขาดเนาะครับ โดน โดนทุกก้อนครับ ผมรับประกันเนาะครับเนาะ ในการติดตั้งคาดของเฮา มาได้ผลิตจากเหล็กที่ได้มาตรฐานครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการ เฮ็ดคราดติดรถไถเนาะครับเนาะ รับประกันจากรีวิวครับ ในช่องเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่สนใจอยากจะได้คราดติดรถไถ มีตั้งแต่รุ่นสามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแรงเนาะครับหรือว่าจะเป็นห้าสิบแรงพร้อมกับหูยึดแบบตรงรุ่นเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็มาส่งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองนะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตอนนี้นะครับพร้อมใส่ตอนนี้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับช่างเอ็มนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าจัดส่งฮอดหน้าบ้านครับ ในการรีวิวก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ